สวัสดีครับ แก้วกล้าเจริญยนต์ วันนี้พามาดูของดีราคาถูกอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda CB ห้าร้อย F นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ยาง ต้องเปลี่ยนครับ ยางต้องเปลี่ยนนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ อันนี้คันนี้ยังไม่ได้ล้าง สวยๆนะครับ สต็อปเปอร์สวยนะครับ เป็นท่อแต่ง ยางหน้าหลัง แนะนำให้เปลี่ยนนะครับ โซ่สเตอร์ยังดี มีริ้วรอยนิดหน่อย นะครับ ตามการใช้งาน ภาษี หกเจ็ดนะครับ ดูเลขไมล์ก่อน สี่หมื่นสองพันยี่สิบ กม.นะครับ สตาร์ทให้ฟังนะครับ พอๆเลยนะครับ แล้วอุดท่อ อุดท่อนะครับ เครื่องเงียบกริบเลยนะครับ ท่อเดิมมีให้เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนลอยครบนะครับคันนี้ เอาไป ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นหกพัน บาทเงินสดนะครับ หน้าสิบแปดปกติรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับขายสด ห้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น แก้วกล้าเจริญยนต์นะครับไม่ลดให้แล้วนะครับไม่ไหวอย่าฝืน มาลองขี่ก่อนตัดสินใจได้นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม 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 รถอยู่เครือสหพัฒน์แหลมฉบัง แก้วกล้าเจริญยนต์นะครับขอบคุณครับ